สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับวันนี้ก็เจอกันแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับตอนนี้ก็ยัง ตัวผมยังกางเต็นท์อยู่ที่รียากมากนะครับผมคือผม ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือผมอยากทำให้ ผ่านดันรีด้วย damage ที่พอไง เออมันก็เลยใช้เวลานานนะครับผมแต่ที่จริงผมผมว่า ใช้วิธีนี้น่าจะง่ายสุดนะครับวิธีที่ใส่ประดับลด cooldown สามอันเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับวิธีที่ใส่ประดับลด cooldown สามอันว่าน่าจะเฟี้ยวที่สุดแล้วนะ เออในการผ่านรีนะครับทั้งระดับยากมากทั้งโหดนะครับ เออเพราะฉะนั้นรีนี่ผมอาจจะ ยังไม่ได้ทำนะครับหรืออาจจะไม่ได้ทำเลยอ่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์ใหม่มันมาแล้วนะครับก็คือ อ่า ดันเจียนพัฒนาขั้นสิบห้านั่นเองนะครับผมก็คือผมน่าจะมาลุยกับดันเจียนมากกว่านะ ส่วนรีนั่น ผมว่าน่าจะมีคนทำไกด์ไว้เยอะแล้วนะครับผมว่ามันทำ damage ได้ไม่พอจริงๆนะครับผมแล้วก็ จะเล่นแบบ สไตล์ถึกๆแล้วก็อยู่รอดไปก็โหมันละเอียดเกินไปอะผมว่าผมว่าแบบนั้นมัน มันยากเกินไปนะมันยากเกินไปยากเกินกว่าที่เราจะมานั่ง มานั่งตะลุยกับมันนะผมว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับผมเล่นเกมก็ ไม่ต้องรีบร้อนครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า นะ ผมว่าไอ้การผ่านรีการลงด่านมันยังไม่ได้จำเป็น เท่ากับการเราจะมานั่งลุยดันดีกว่านะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะนิดๆหน่อยๆ โอเค อ่ะก็เดี๋ยวมา ดูกันเลย ดันเจี้ยนรูนนะครับที่จริงผมว่าหลายๆคนน่าจะผ่านแล้วนะครับดันเจี้ยนรูนเป็นดันเจี้ยนที่ง่ายที่สุด ใน ขั้นสิบห้าทั้งหมดนะครับเออผมบอกเลยผมตอนนี้แต่ตอนนี้ผมผ่านแค่ ดันทองนะครับอ่าดันทองกับ ดันเจี้ยนรูนนะครับนอกนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ขั้นสิบสี่ นี่ครับขั้นสิบสี่เพราะว่า damage ผมไม่พอนะครับผมขาดแคลนตัว damage เป็นอย่างมากนะครับผม เออแต่ว่าดันเจี้ยนรูนเนี่ยเป็นผมมองว่ามันเป็นดันที่ ที่ง่ายสบายๆที่สุดแล้วนะครับ โอเค มาอันนี้ก็เป็น preset นะครับที่ผม จัดไว้นะครับไว้เพื่อลงดันโดยเฉพาะนะครับก็จะมี ลาเชล ผมไม่มั่นใจว่าในที่ผมอัดอะน่าจะใส่เซตเป็นเซตแทงนะครับน่าจะเป็นเซตนี้ อ่าเป็นเซตแทงมากกว่าไม่น่าจะใช่อันนี้หรอก แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าเซตไหนก็ได้แต่ถ้าคุณอยากคุณ damage ไม่พอจริงๆก็ต้องอัดประมาณนี้นะ ใส่เซตแบบแท้งๆหน่อยนะครับผม อ่าประดับก็ของราเชลผมส่วนใหญ่จะชอบเป็น อ่าลด cooldown ตีแล้วลด cooldown นะครับเนื่องจากให้ราเชลเปิดเกาะได้บ่อยๆ อ่าแล้วก็ ตัว damage หลักสองตัวจะเป็นเซอินกับเดลโลนนะครับเดลโลนก็แน่นอนเดลโลนก็ใส่เซตโจมตีไปเลยนะครับส่วนเซอินผมใส่ของรักแล้วนะครับแล้วก็ อ่าใส่เป็นเซต speed พร้อมกับ ประดับยอดมนุษย์สามอันนะครับผมผมโคตรอยากได้ประดับคีนะครับแต่มันไม่ไม่ออกมาให้ผมสักทีนะอ่าแล้วก็ลีน่าครับลีน่าใส่เป็นเซต speed แบบ speed ง่อยๆเออต้องอย่างนี้เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยน <laughs> เซตมันเปลี่ยนนะครับ speed ง่อยๆนะครับ ต้องเปลี่ยนอย่างนี้อ่า เราก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยนะครับไม่ได้ลองอะไรเลย รองเท้าไม่ได้ทำลืมไป นี่เป็นเซต speed ง่อยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าลีน่าแทบไม่ลีน่าเป็นตัวที่ไม่โดน damage เลยนะครับใน dungeon นี้นะครับ เออ ก็มีแค่ อ่า มีแค่แต่ลาเชลตัวเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่ที่จะโดน damage นะครับ ส่วน เซอินกับเดลโลนโดน damage ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเพราะเรามีลีน่าอยู่แล้วอย่างที่บอกลีน่านี่เป็นตัวทั้ง boost damage ทั้ง heal ทั้งเพิ่มเกราะนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่อะไรเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่า มันเล่นยังไงนะที่จริง auto ก็ผ่านนะครับแต่ว่าจัดตำแหน่งมันสักนิดหน่อยก็ดีนะ แล้วก็ไอเล่นแบบว่า ให้มันบังคับไปให้มันไปตีพวกลูกน้องที่จะออกมานิดหน่อยนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับอ่า นี่ครับมาถึงก็มันก็จะเดินไปตีนะครับผมนี่ราเชลก็จะพุ่งไปเลย อ่า แล้วเราก็ เตรียมดูไว้นะครับว่าเดี๋ยวลูกน้องมันจะออกเนี่ยเรียกศิลาครับผมพอเรียกศิลาปุ๊บรวมอัศวินครับแล้วก็ให้ทุกตัวไปลุมตีศิลาเลย ผมก็เล่นแบบนี้นะอันนี้ใครเล่นแบบไหนไม่รู้นะแต่ผมเล่นประมาณนี้ อ่ามันก็จะไปตีศิลาสักพักใหญ่ๆครับผมก่อนที่มันจะกลับมา <laughs> เห็นไหมเนี่ยมันก็ตีศิลากันดุ้งนิ่งดุ้งนิ่ง อ่าตัวราเชลไม่เป็นไรราเชลเรามีลด cooldown นะครับผมเปิดเกาะได้เรื่อยๆแล้วก็มี heal ของลีน่านะครับ ปล่อยหินร่วงหล่นก็ไม่กลัวครับนะเพราะว่ามีเกาะ <laughs> ประมาณนี้นะ เออนี่ครับจัดตำแหน่งนิดนึง อ่า นี่ครับเดี๋ยวโลนชอบมานะหินเวลามันพุ่งมาใส่แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรเหมือนกันนะมันน่าจะตีแรงขึ้นมั้งเออ เดลโลนนี่ไม่ยอมช่วยเซอินนะครับ ในการตีหินเมื่อกี้ นี่ผมก็เลยแบบต้องกดไอ้ ลูดี้ช่วยด้วยเนาะอ่า ลืมแนะนำ passive เลย ไม่ทำไกด์นาน passive ก็เป็นโจมตีหมดแล้วกันนะครับประมาณนี้ อ่านี่ครับใสๆสบายๆ นี่ครับปั๊บไงมันดู ง่ายสุดแล้วอ่ะ ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเออนอกจากให้ บังคับให้ไปตีไอ้พวกตัว จิ๊บจ้อยตัวเล็กตัวน้อยนะครับให้มันไปตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ตรงนู้นนะครับ เออส่วนลาเชลเราก็ดึงบอสไว้แค่นั้นเองนะครับผม นี่ปล่อยหินล่วงหล่นนะครับ ตึมโอเซอินเกือบตายนะครับผมลาเชลเลยยังรอดอยู่ อ่า มีลูกน้องออกมาครับก็ตีไปอ่านี่อันนี้คือ ลาเชลตายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมว่ามันชิวๆแล้วนะครับผมเหลือแค่ล้านกว่า เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะอันนี้คือ มันไม่มีอะไรจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจะกวนอะไรสักอย่างนะครับก็คือมัน มันง่ายสุดแล้วนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปสรุปนิดนึงนะครับผม อ่าสำหรับ ดันเจียนนะครับดันเจี้ยนรูนนะครับ คิเออร์โกเนี่ยผมมองว่าที่เขาทำให้มาง่ายเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ เอามาใช้อัพอันนี้นะครับพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่พลังศักดิ์สิทธิ์ อ่าให้ ให้เราสามารถทำ damage ได้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเรามากขึ้นนะครับผมว่าที่ที่เราควรจะอัพก่อน เป็นอันดับแรกๆเลยก็คือพลังโจมตีกับป้องกันนะครับผมส่วนพวกรองลงมาก็ความเสียหายคีอ่าไปส่วนป้องกันแล้วก็โจมตีต่อเนื่องนะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนพวกสาย สายเน้นป้องกันสายอะไรอย่างนี้ผมว่ายัง อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่เออแต่ถ้าเราเจออะไรที่มัน แบบทน damage ไม่ไหวจริงๆเราค่อยกลับมาอัพมันก็ได้นะครับ ส่วนหน้าสอง ผมว่าน่าจะทิ้งทิ้งไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่เต็มสิบ อย่างน้อยก็ถึงสักขั้นแปดขั้นเก้าก็น่าจะพอแล้วนะ เออผมว่าเอาเวลาไปอัพนี่ดีกว่า เอาเวลาไปอัพขั้นหน้ากระดานที่สามดีกว่านะครับผมให้ให้มันเป็น ให้กระดานที่สามมันเป็นขั้นแปดให้มันใช้สีฟ้าพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เอาสีแดงมาลงกับหน้าแรกดีกว่า ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ mastery mastery ที่ผมใช้นะครับเป็นเซตโจมตีนะครับเมื่อกี้ก็คือเป็นโจมตีหมดเลย เป้าเดี่ยวประเภทโจมตีนะครับ ส่วนกันก็กันสถานะนะครับนอกนั้นเป็นโจมตีหมดเลยนะครับผมผมอัพ mastery ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ โอเคมีอะไรไม่ว่าศักยภาพ ลาเชลก็เวลประมาณนี้ครับเกือบเกือบสิบห้าเต็มเนาะ อันนี้ ดีน่าอ่าดีน่าก็ประมาณนี้นะครับดีน่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาอัพมันนะ แล้วก็ตัวที่ใช้ตัวต่อไปก็คือเดลโลนเดลโลนก็แน่นอนครับ สองอย่างเต็มสิบห้านะครับทั้งโจมตีทั้ง ป้องกันนะครับผมส่วนเซอิน เซอินอยู่ไหนวะเซอินนี่ผมปั้นไว้เซอินอัพแค่โจมตีครับป้องกันยังไม่ค่อยอัพเท่าไหร่ อ่าประมาณนี้นะครับเซอินผมก็คือเอามาทำเป็น damage หลัก ระยะใกล้นะครับผมว่ามันแรงดีนะครับเซอินแต่ต้องมีของรักนะถ้าไม่มีของรักผมว่า damage drop ไปพอสมควรนะครับ ก็ตอนแรกก็กะจะเอามาเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเอามาลองกับพวกลีพวกอะไรเหมือนกันแต่ว่าผมพอดีผมได้คิดมานะครับผมก็เลย น่าจะใช้เซตนี้นะครับในการเล่น ผ่านลีนะแต่ไม่รู้จะผ่านเมื่อไหร่นะครับ <laughs> โอเค ก็คร่าวๆ ดันเจี้ยนรูนก็ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ ผมว่าหลายๆคนปล่อย auto ก็น่าจะผ่านนะครับเพราะว่าไอตัว support ที่เกิดมาส่วนใหญ่ไอตัวโจมตีเรามันชอบวิ่งไปตีอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ หรือไม่ก็แบบ ใส่ประดับอมตะใส่ประดับอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆก็น่าจะผ่านแล้วนะครับสบายๆเออก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเจอกันต่อไปในดันทองนะครับดันเจี้ยนทองนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ